อ่า นี่นะคะ Ancel บี เอ็ม สองร้อย นะคะ นี่สั่งมาจาก Lazada มันจะมีมาแค่นี้นะคะ มีตัวนี้แล้วก็เป็นน่าจะเป็นสายขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำเนาะ แล้วก็ มีเหมือนเป็น กาวสองหน้านะคะ แล้วก็ เป็นคู่มือ user manual นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูคร่าวๆนิดนึง ก็เขาให้สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่เราก็ดึงจากกล้องของเรานะคะ ขึ้นมา เพื่อโหลดแอปนี้นี่เอง Ancel บี เอ็ม สองร้อย นะคะ แล้วก็มีการลงแอปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปกรอกข้อมูลการแบบ consumption ประมาณว่าที่ถามว่า หนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยมันบริโภคกี่ลิตรอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็เลยยังไม่ได้กรอกเนาะ เดี๋ยวไปดูติดตั้งที่รถเลยนะคะ ที่เราเชื่อมไปแล้วนะคะทั้งสองฝั่งแต่เนี้ย ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้สตาร์ทรถนะ แต่ว่าพอเราเชื่อมไปแล้วปุ๊บ นี่มันจะมีไฟวิ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อ่า แล้วตอนนี้นะคะก็ นะคะมี หน้าจอขึ้นมาแล้วนะคะ พอสตาร์ทรถเนาะ สตาร์ทรถปกติเลยนะคะ ก็อย่างนี้เลย สตาร์ทรถอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธให้อัตโนมัติเลย เพราะว่าเราเชื่อมผ่านแอปแล้วนะ นี่นะคะ มันน่าจะเป็นการแบบว่าเออเราดูอุณหภูมิแล้วก็ดู voltage ไม่รู้ว่ามันดูอะไรได้อีกนะคะ ตรงนี้ตาราง มี consumption แต่ว่าอันนี้พิมพ์ไม่ได้กรอกอ่ะ ก็เลย เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนว่ารถ กินพลังงานยังไงนะคะอันนี้แต่ว่า คืออย่างตอนนี้หน้าจอที่รถนะคะ อุณหภูมิในรถเอ่ออุณหภูมิที่เซ็นเซอร์หน้ารถเนี่ยมันมันสามสิบหกใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้นเป็นสี่สิบเอ็ดนะคะ charging test um turn on quick test idle speed test อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เขาบอกให้ปิดไฟไปเลย อืม มันจะมีค่า charging idle เอ่อ diode ripple voltage อันนี้ข้อมูลเชิงลึกแหละ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย high speed charging voltage เอ่อ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาดูนะคะอันนี้ฟิล์มก็รีวิวให้ดูก่อนว่าเออมันคืออะไรนะคะ ไม่ไม่รู้เลย <laughs> ก็ซื้อมาแล้วติดปุ๊บเลยอะโอเค อ่า แล้วตอนนี้นะคะก็นะคะมีหน้าจอขึ้นมาแล้วนะคะ พอสตาร์ทรถเนาะสตาร์ทรถปกติเลยนะคะ ก็อย่างนี้เลยสตาร์ทรถอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธให้อัตโนมัติเลย เพราะว่าเราเชื่อมผ่านแอปแล้วนะ นี่นะคะ มันน่าจะเป็นการแบบว่าเออเราดูอุณหภูมิแล้วก็ดู voltage ไม่รู้ว่ามันดูอะไรได้อีกนะคะ ตรงนี้ตารางมี consumption แต่ว่าอันนี้พิมไม่ได้กรอกอะ่ะ ก็เลย เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนว่ารถกินพลังงานยังไงนะคะอันนี้แต่ว่าคืออย่างตอนนี้หน้าจอที่รถนะคะ อุณหภูมิในรถเอ่ออุณหภูมิที่เซ็นเซอร์หน้ารถเนี่ยมันมันสามสิบหกใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ด นะคะ charging test um turn on quick test idle speed test อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เขาบอกให้ปิดไฟไปเลยอืม มันจะมีค่า charging idle เอ่อ diode ripple voltage อันนี้ข้อมูลเชิงลึกแหละ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย high speed charging voltage เอ่อโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาดูนะคะ อันนี้ฟิล์มก็รีวิวให้ดูก่อนว่าเออมันคืออะไรนะคะ ไม่ไม่รู้เลย <laughs> ก็ซื้อมาแล้วติดปุ๊บเลยอะโอเค